หนักอยู่ประสบ <laughs>
จริงๆ ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับผลกระทบน้อยมาก
โควิดเนี่ยขายดีมาก แต่ว่าก็จะมาแบบ drop ๆช่วงนี้ค่ะ
ครับร้านอาหารแน่นอนครับ รับผลกระทบเต็มๆครับผม
ช่วงโควิดเนี่ยก็ได้รับผลกระทบมากนะครับ ก็ยอดขายนี่หายไปครึ่งหนึ่งเลยอ่ะผลกระทบคือเราไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินเราไม่ได้เตรียมไว้เลย
อืมก็ถือว่าดีขึ้นในระดับหนึ่งครับ แต่ว่าก็ยังไม่เป็นตามเป้าหมายที่ที่ต้องการ แต่ก็ถือว่าไปไปต่อได้ครับ
บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยก็ฟื้นฟูก็โดนเติบ
กลับมาดีขึ้นนะครับ แต่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเมื่อก่อน มันได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สาขาที่เราปิดไปเนี่ยเราก็ต้องลงทุนอีกว่าเปิดกลับมาหาพนักงานใหม่ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินสำคัญมากเลยที่ทั้งแผนเงินสำรองในธุรกิจแผนการเงินของตัวเราเองนะครับ
The Money Coach Podcast Podcast การเงินจากเรื่องจริงชีวิตจริง หยิบมาเล่าและพูดคุยพร้อมข้อคิดการเงินดีๆ โดยโค้ชหนุ่มจักรพงษ์ เมษพันธุ์
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Money Coach Podcast กับน้ำธนทรการจนิสากรและโค้ชหนุ่มจักรพงษ์ เมษพันธุ์
นี่
สุขสันต์วันจันทร์
<laughs> เราบอกสุขสันต์วันจันทร์แต่คนอื่นเขาไม่สุขสันต์
อ่า
ตื่นขึ้นมางวงเงีย
แต่สุขสันต์เพราะมาฟังเราไง
อ่านะฮะเรื่องราวการเงินใกล้ตัว
อ่าโอเค ค่ะ
ตอนนี้พี่มีความรู้สึกแล้วเนอะหลังๆตอบคำถามไปเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกว่าเออเหมือนไม่ได้ทำรายการการเงิน
ว่า ทำรายการอะไรคะ
รายการชีวิต
อ่า
แล้วบางทีหนักทางชีวิตคู่ด้วย
ค่ะ
นะถ้าเป็นเรื่องเงินเงินทองทองชีวิตคู่เนี่ยโอ้เรื่องใหญ่
แล้วก็ไม่ใช่แค่เท่านั้นนะพี่หนุ่ม
ครับ
ที่หนุ่มทำรายการการเงินแล้วยังจะทำรายการกฎหมายอีก <laughs> เขาเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะครบวงจร
<laughs> ครับผมเริ่มตั้งแต่รักกันถึงหย่าร้างเลยทีเดียวนะฮะอ่า
อ่านะคะโอเคนะคะ
วันนี้เป็นเรื่องราวของได้ยินว่าเป็นเรื่องราวของพ่อค้าแม่ค้าเหรอ
ใช่พ่อค้าแม่ขายนะคะซึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องของเงิน
อืม ครับ
นะคะในเรื่องของการทำกิจการแล้วก็เป็นเงินในส่วนตัวด้วยอ่านะคะก็ได้มาฟังกันว่าเออเขามีมีปัญหาอย่างไรแล้วเราจะวางแผนให้เขาได้อย่างไรได้บ้าง
อ๋อ ครับผม จัดไป
นะคะก็สวัสดีค่ะโค้ช
สวัสดีครับผม
ประสบการณ์ของผมเนี่ยนะครับขายของมาแล้วเนี่ยแปดปีอ่าเป็นผู้
แปดปี
โทษทีค่ะเป็นผู้หญิง
<laughs> ไม่เป็นไรต่อเลย
เป็นผู้หญิงค่ะขายมาแล้วแปดปีนะขายอาหาร
อืม
ขายดีมาก
โอ้
แต่ไม่เคยมีเงินเก็บ
ครับ
ทั้งยังพอกพูนหนี้ทั้งในและนอกระบบ
โอ้โห
ไม่เคยทำบัญชีจนมาเจอเพจโค้ช
นี่
นี่
นี่พี่คาดหวังเลยนะว่าหลังจากประโยคนี้จะเป็นเรื่องราวดีๆ
นี่ หลังจากประโยคนี้นะหลังจากประโยคนี้นะ
เรื่องราวดีๆ พอมาเจอโค้ชปุ๊บ
เลยลองทำรายรับรายจ่าย
อ่าอ่าเห็นไหมมีเรื่องดีๆ
<laughs> พอทำรายรับรายจ่ายปุ๊บปรากฏว่าติดลบเดือนละเกือบหมื่น
โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง
มารู้ตัวอีกทีเนี่ยไม่ได้มารู้ตัวตอนเช้านะ
ครับ <laughs> จะเอามุกนี้ให้ได้โอเครู้ตัวตอนไหน
มารู้ตัวตอนสาย
<laughs> คือเจ็ดโมงแปดโมงนี่ยังไม่รู้ตัว
ใช่
สิบเอ็ดโมง
อ่ะเออ
ฮะ
มารู้ตัว
ลบเป็นหมื่นอย่างเงี้ยเหรอจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะไป
ใช่ มารู้ตัวตอนสาย นะคะ
<laughs>
ว่าจะปรับตัวตอนนี้เนี่ย
ครับ
สถานการณ์ร้านก็ยอดขายตก
เออ
หันหน้าพึ่งใครไม่ได้เลย
อืม
ตอนได้รับเงินสินเชื่อจากธนาคารมาเนี่ย ก็เอาไปปิดนอกระบบก่อนนะคะ ปิดนอกระบบจนหมด
เฮ้ยแต่จริงๆตัวนี้ไม่ผิดนะได้เงินในระบบมาก็ไปปิดหนี้นอกระบบอ่าไม่ถือว่าผิดทั้งหมด
อืม ค่ะ ใช่ อ่า นะคะ
อ่า
ทีนี้พอยอดขายตกแล้วไม่สามารถจ่ายค่าเช่าได้เนี่ย เพราะรายได้ที่ไม่แน่นอนเลยเนี่ย เลยกลายเป็นว่าเป็นหนี้ทั้งในและนอกระบบพันกันมั่วเลยทีเดียว
โอ้
ท้อมากเลยค่ะ
อืม
คือตอนนี้รายได้ที่ไม่แน่นอนที่ว่าเนี่ย ก็คืออยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวันอ่า
อันนี้ยอดขายเนาะ
อันนี้ยอดขายต่อวันนะ
อืม
แล้วหนี้เนี่ยก็คือมีหนี้นอกระบบวันละสามร้อย
ครับ
เดือนละ เก้าพัน
โอ้ อืม
สินเชื่ออันนี้เราพูดชื่อได้เลยใช่ไหมคะสินเชื่อไทยเครดิตเดือนละ
ครับผม
สามพันเจ็ดร้อย
ครับ
ผ่อนมอเตอร์ไซค์เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ
อือฮึ
เพราะเงินไม่พอหมุนก็ไปกดมาใหม่ทุกครั้ง
โอ้
แล้วก็ผ่อน iPad หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหลืออีกสามงวดหมด
อือฮึ
ผ่อน iPhone สองพันแปดร้อย เหลืออีกสามงวดหมด
ครับ
ค่าเช่าบ้าน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
เฮ้ย
อันนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันอ่า
แพงอยู่เหมือนกันเนาะ
แล้วก็ค่าปรับล่าช้าบ้านเพราะจ่ายไม่ตรงเดือน
อาๆ
สองพันห้าร้อย
โอ้
ค่าน้ำไฟเนี่ย สองพันหกร้อยรวมค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่
ครับ
สามหมื่นห้าพัน บาท
อืม
อืม จะทำยังไงดีคะ วิธีการแก้ปัญหาเรื่องเบื้องต้นแล้วควรจะเริ่มจากตรงไหนดี นี่นอกระบบวันละสามร้อยเดือนละ
โอ้นี่
เก้าพัน อ่ะ
โอ้ถ้าเอาไล่เรียงก่อนนะ
นี่ไล่มาเลย อืม
รายได้เนี่ยพันหนึ่ง
ค่ะ
ถึงพันห้าพันหนึ่งถึงพันห้าเนี่ยเดือนหนึ่งก็สามหมื่นถึงสี่หมื่นห้าแต่สามหมื่นถึงสี่หมื่นห้านี่คือรายได้เนอะ
ก็ ค่ะ อ่า ยังไม่หักกับต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายในกิจการอย่างอื่นเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ อืม
นะแล้วมาดูตัวนี้อย่างเงี้ยโอ้โหรายละเอียดที่ต้องบอกว่าที่ต้องจ่ายรวมค่าเช่าบ้านอันนี้รวมค่ากินหรือยังเนี่ย
นั่นน่ะสิ เพราะที่ดูเนี่ย
ครับ
ยังไม่รวมค่ากิน
โอ้โห
ซึ่งถ้าสมมติว่าเป็นแบบนั้นเนี่ย สมมติถ้าดูแบบนี้ก็คือ ก็เลยติดลบไงคะ เมื่อกี้เขาก็เลยบอกว่าพอทำรองรายรับรายจ่าย
อืม
มันเลยกลายเป็นว่าติดลบเดือนละเกือบหมื่น
ในสถานการณ์แบบนี้จริงๆต้องทำคู่กันไปนะคู่กันอันดับแรกก่อนก็คือตัวรายได้อะมันน้อยไป
ค่ะ อืม ค่ะอ่า
มันน้อยไปพอดีเจ้าของเรื่องเนี่ยไม่ได้บอกเราว่าเป็นขายอาหารอะไรเนาะเออคือขายดีมากนะชอบนะฮะ
ค่ะ ขายดีมากแต่ไม่มีเงินเก็บ
คือขายดีเนี่ยบางทีเนี่ยด้วยด้วยราคาต่อหน่วยหรืออะไรต่างๆเนี่ยถ้ามันต่ำเกินไปอ่ะเขา
อืม มาจิ้นน้อยใช่ไหมค่ะ
ใช่จ้ะเข้าใจตลาดเข้าใจคนซื้อว่าอาจจะอยู่ในโซนที่กำลังซื้อมากน้อยหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจ
อืม อ่า เช่นสมมติขายอาหารในมหาลัย อ่า สมมติคนมาซื้อกันเยอะ
อืม
อ่า ขายได้ดีอยู่แล้วอืม
อ่า หรือในอีกมุมหนึ่งนะเวลาเราบอกตัวเองว่าเราขายดีอ่ะ
ค่ะ
ขายดีอาจจะหมายความว่าน้ำตั้งราคาเนี่ย
ถูกกว่าอา
ต่ำกว่าชาวบ้านเขาอ่ะถูกไหมอ่ะคนเขาก็กลูมาด้วยด้วยสภาพเศรษฐกิจแบบนี้อ้าว
ค่ะ ๆ อืม
กินที่อื่นสี่สิบห้ากินที่นี่สามสิบห้า
ค่ะ อา ก็ ก็ต้องขายดีอยู่แล้วเออ
เออสิบบาทเชียวนะสำหรับคนทำมาหากินที่สิบบาทเป็นเรื่องใหญ่มันมันก็กลูมาทางนี้หมดใช่ไหม
ค่ะ อืม
แล้วมันก็ทำให้ภาพเราเอ้ยเราขายดีแต่จริงๆอ่ะในมุมของพี่ที่พี่เคยแบบได้คุยนะกลุ่มแบบพวกสตรีทฟู้ดอะไรเงี้ย
ค่ะ
พันถึงพันห้าต่อวันเนี่ยยังไม่ได้กลุ่มขายดีนะ
อา เพราะนี่เรากำลังพูดถึงรายได้เนาะ
โอ้ยถ้าขายดีหลักสามพัน
ไม่ใช่เป็นกำไร
ฮะ
อา ต่อวัน
ถึงจะเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยนี่คือขายว่า
อืม
สามพัน ต่อวันก็คือ เก้าหมื่น บาทต่อเดือน
อา
อ่ะเราว่าจะเริ่มเห็นหน้าเห็นหลังอ่ะกำไรจากธุรกิจอาหารประมาณสักครึ่งหนึ่งอ่ะ
ค่ะ อืม
ถูกไหม
ค่ะ
อ่ะมันจะมีกำไรประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทอย่างเงี้ยพอไปกินหมุนเวียนได้มันขายดีน่าจะเป็นแบบนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันอาจจะต้องกลับมาดูว่าเราขายอะไรถูกไหมไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องมุมมุมของราคาหรือเปล่า
ค่ะ
นะที่เราตั้งถูกไปหรือ เอ่อตัวสินค้าและบริการของเราเนี่ยเฮ้ยมันไอตัวอาหารเราเนี่ยมันอาจจะเรียกว่า ยังไม่ได้ตอบโจทย์อะไรมากมายที่จะตั้งราคาสูงได้กว่านี้
คืออา เพื่อจะให้มันพรีเมียมมากขึ้น มี margin ที่มันมากขึ้น
ใช่ ใช่ใช่มุมนี้ก็ต้องมองเหมือนกันนะเพราะว่าไม่งั้น บางคนเวลาเราแก้หนี้เรามานั่งโฟกัสที่หนี้อย่างเดียวเลยโอ้ยแก้ยังไงวะแก้ไงโอ้ไปดูข้างบนสิ
รายได้ที่เข้ามา
เออถูกไหมมันเหมือนไฟกองใหญ่ๆอ่ะถูกไหมดับยังไงดับยังไงถูกไหมเออเรามีน้ำมาขันหนึ่งวางสาสาดลงมามันก็ไม่พออ่ะ
ค่ะ อา อืม
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูตรงนี้ไปด้วยสำหรับตัวหนี้เนี่ยสำหรับคนที่ภาวะการเงินแบบเขาเรียกอะไรนะ เรียกว่าหมุนวนกันไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันอาจจะต้องหมุนวนอย่างนี้ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งเพราะว่าในตัวนี้มันมีกลไกบางตัวที่ทำให้มันเบาลงได้
ค่ะ อืม
ยกตัวอย่างเช่น เอ่อไม่แน่ใจมอเตอร์ไซค์ iPad iPhone อ่ะ
ค่ะ
ที่เหลืออีกสามงวดอ่ะพี่ก็ตีว่าสามเดือน
อืม ค่ะ
ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะต้องกัดฟันหมุนหยิบยืมอย่างเงี้ยอยู่อีก
ไปก่อน
สองสาม เดือนถูกไหมเพื่อให้ตรงเนี้ยมันเบาลงตัดออก
อืมค่ะ อืม
ใช่ไหม มุมหนึ่งของของสินเชื่อที่เขากู้มาเป็นสินเชื่อในระบบอย่างเช่นสินเชื่อไทยเครดิตเนี่ย
ค่ะ
คนที่เป็นหนี้เป็นหนี้นอกระบบ นะครับหลายๆครั้งเราชอบพลาดก็คือเรามักจะไปยืมในระบบมา
อืม
และไอ้ จำนวนเงินที่มันได้มาเนี่ยมันไม่ใหญ่พอไง
อา
ไม่ใหญ่พอจะไปเคลียร์หนี้ทั้งหมด
ที่มันปิดแล้วจบไปเลยอืม
อ่า พอไม่พอเคลียร์หนี้ทั้งหมดสิ่งที่เราจะทำคือเราจะเอาทั้งหมดที่ได้จากสินเชื่อในระบบเนี่ย ถมใส่หนี้นอกระบบไป
แต่มันถมไม่ ไม่ได้เนาะ
ถมไม่ได้
เหมือนน้ำน้อย
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟและปรากฏว่าไอ้เงินที่จะเอาไว้หมุนเวียนอะไรต่างๆก็หายวาบไปด้วย
แพ้ไฟ อืม
ความหมายคือสมมติมีหนี้อยู่หนึ่งร้อยคุณได้เงินกู้มายี่สิบ
ค่ะ
แทนที่เอายี่สิบไปปิดร้อยซึ่งมันปิดไม่ได้แล้วยี่สิบก็ว้าไปเนี่ย
อืม
คุณอาจจะปิดสิบในหนี้ที่มันดอกเบี้ยแพงมากบางส่วนแล้วก็ต้องถือไว้ในมือเพื่อจะหมุนเวียนด้วย
อืม
สำหรับคนที่เงินน้อยเนี่ยพี่แนะนำแบบนี้ว่าไม่ต้องเอาเงินที่หาได้ทุกบาททุกสตางค์ไปเคลียร์หนี้
อา เข้าใจแล้ว เพราะว่าสมมติเมื่อกี้ลองแบบให้เห็นภาพสมมติว่าวันนี้เรามีอยู่ร้อยใช่ไหม
อืม อ่า
แล้วเราเป็นหนี้อยู่ยี่สิบแล้วเราใส่ไปเลยยี่สิบแล้วรู้สึกว่าสุดท้ายมันไม่พอเราไปกู้หนี้เพิ่ม
อืม อืม อ่า
ใช่ไหมคะความหมายอ่า
ใช่ใช่ อ่าเพราะฉะนั้นอันเนี้ย
มันก็ยิ่งนั้นเพิ่มเข้าไปอีก
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องต้องบริหารจัดการใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับสองส่วนที่มันจะต้องทำไปพร้อมๆกันนะครับหนึ่งก็คือการลดค่าใช้จ่ายอันนี้บางตัวเนี่ยมันก็มีระยะเวลาของมันที่จะหมด
แบ่งไว้ด้วย ค่ะ
นะหนึ่งส่วนนะ สองการใช้สินเชื่อเข้ามาจัดการ นะอันนี้ก็ต้องดูเพิ่มเติมอีกแหละ
เดือนละสามพันเจ็ดอืม
อ่าถ้าเป็นไปได้เราก็ต้องหามาจัดการเพราะตอนนี้หนี้นอกระบบเนี่ยวันละสามร้อยเลยอ่ะ
ก็คือเดือนละเก้าพัน
ไอ้หนี้รายวันนี่เหมือนเลือดไหลเลยอ่ะ
สำหรับทุกท่านที่ทำธุรกิจนะครับผมอยากจะแนะนำหนังสือดีๆจากสำนักพิมพ์ Money Fitness by Money Coach เล่มนี้ครับ ปิดประตูเจ๊งให้ธุรกิจเฮงๆนะครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่รวบรวมนะครับวิธีเจ๊งในธุรกิจสามสิบวิธีที่มักจะเจอแล้วก็มักจะพบเห็นกันบ่อยๆนะครับ แจกแจงออกมาเป็นปัญหาทางด้านการเงินบัญชีแล้วก็ภาษีและแน่นอนครับเราไม่ได้บอกแต่ว่าวิธีเจ๊งทำอย่างไรเราจะบอกด้วยว่าวิธีป้องกันไม่ให้เจ๊งจากสามสิบอันตรายนี้ทำได้อย่างไรนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับเขียนโดยแท็กบักหนอมนะครับหรือถนอมเกตเอมนะก็คือคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านภาษีนะครับแล้วก็ Zero to Profit นะครับน้องนุชนะครับก็เป็นทีมงานของ Money Coach เหมือนกันที่ดูแลในเรื่องของการตรวจสอบบัญชีต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองคนก็จะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของธุรกิจนะครับแล้วก็เห็นธุรกิจที่ไปได้ดีไปได้สวยแล้วก็ธุรกิจที่ไปไม่รอดมาเยอะแล้วก็สรุปแล้วก็กลั่นกรองมาในหนังสือเล่มนี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับผลงานจาก Money Fitness by Money Coach นะครับปิดประตูเจ๊งให้ธุรกิจเฮงๆนะครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทุกที่ทุกสาขาได้เลยครับ
แล้วจริงๆอ่ะพี่หนุ่มจริงๆพวกเคสแบบเนี้ยเราต้องมาดูด้วยไหมว่าคำว่าเป็นหนี้นอกระบบมันคือหนี้เท่าไหร่ อันนี้เราต้องมานั่งดูคุยกับตัวเองด้วยเหมือนกันถูกไหม
อ่าถ้าถ้าพี่เดาอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าเนี่ยวันละสามร้อยเนี่ยเดือนละ เก้าพัน เนี่ยเนาะโอ้
อืมแต่จริงๆเขาคือหนี้เท่าไหร่
ต้นจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากครับ
ค่ะ
นะเพราะถ้าพี่ตีว่าร้อยละสามต่อวัน
อืม
ถ้าเงินตั้งต้นคือหมื่นหนึ่ง
ค่ะ
ร้อยละสามต่อวันก็คือวันละสามร้อย
อา
ตามตามโจทย์นี้เลย
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
อ่าแต่กลายเป็นว่าหนี้หมื่นหนึ่งอ่ะจ่ายดอก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อวันก็คือสามร้อย
ค่ะ
แต่สามสิบวันคือ เก้าพัน
อืม
ยืมหมื่นจ่ายดอกวันละ เก้าพัน อ่ะ
โอ้โฮ
อันนี้โหดมาก
ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือไม่รู้แหละกู้ในระบบได้ไหมหยิบยืมคนใกล้ตัวแบบที่ต้องไม่ช่วยนะ
ที่ไม่ได้แบบว่าใช่แล้วก็ต้องรับผิดชอบด้วยอืม
ใช่ต้องแล้วไม่ใช่แบบพี่ยืมสักหมื่นหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าคืนอย่าช่วย
ค่ะ
มันจะคืนได้เมื่อไหร่เอาแน่ๆ
อืม
พี่ยืมหมื่นหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวหนูจะคืนให้เดือนละพันเดือนละสองพันเนาะไม่ว่าจะสิบเดือนห้าเดือนคุยกับเขาตรงไปตรงมา
อืม
ถูกไหมแล้วก็เอามาจัดการหนี้ตัวนี้ซะอันเนี้ยเร่งด่วนที่สุด
ค่ะ
เนอะถ้าเทียบกับ iPad iPhone เนี่ยเดี๋ยวด้วยเวลาของมันอะ เราหมุนหมุนจ่ายไปสามเดือนก็หมดนี่นอกระบบนี่เอาก่อนเลย
มันก็จะหมด ค่ะ
มันเหมือนมีดเสียบพุงเลือดไหลอยู่ถูกไหมเราจะไปหารายได้เพิ่มเหรอถูกไหมหยุดเลือดก่อนน่ะอันนี้คือมาอันดับหนึ่งนะ
อา อืม ค่ะ
ถัดมา เฮ้ยค่าเช่าบ้านพี่ไม่แน่ใจอ่ะ
อืม ค่าเช่า
เอาเรื่องอยู่นะ
หนึ่งหมื่นหนึ่ง แล้วก็พอยอดขายตกก็เลยหาจ่ายค่าเช่าไม่ได้ เพราะรายได้ไม่แน่นอนอืม
อืมนะครับถ้าเราบอกว่าเอ้ยขายดีแต่ก่อนเคยขายดีไม่รู้ว่าทำไมมันขายตกนะอันนี้อาจต้องไปแก้ไขกันด้วยนะครับไอ้ค่าปรับค่าเช่าล่าช้าเนี่ย
อา
เห็นไหมไม่แน่ใจว่ามันมีทุกเดือนเลยเหรอถึงเอามาลงนะครับอันนี้อาจจะต้องมองประกอบด้วยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยไม่งั้นนะเราก็ได้กู้กินวนไป
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
อีกจุดหนึ่งที่อยากให้แก้คือระบบตะกร้าเก็บเงิน
อืมเป็นยังไงคะ?
พี่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาเก็บเงินยังไงเพราะว่าการที่เรามีหนี้มึนไปหมดเลยอะ
อืม ค่ะ
เราจะเริ่มใช้ชีวิตแบบให้หนี้ควบคุมชีวิตเราความหมายคือเจ้าหนี้คนไหนทักจ่าย
อาล
จ่ายหมดตูดเลยเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะคนต่อไปมาทักไม่มีละ
อืม
ถูกไหมก็ต้องหยิบยืมวนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเงินทุกวันที่เอาไปลงทุนทำของเนี่ยเนาะ ได้เก็บเงินกลับมาเท่าไหร่ไม่ว่าจะเก็บเป็นในรูปเงินสดหรือโอนใส่บัญชีอะ เราต้องมาวางแผนด้วยว่าจะจ่ายอะไรยังไงบ้าง
อืม
เนาะถ้าเกิดบอกว่าไม่ได้วางแผนอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
ค่ะ
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้มันค่อนข้างอีลุงตุงนางพอสมควรเพราะว่าถ้าเราบอกว่า
อืม
หาได้เยอะแต่ว่าจัดระเบียบไม่ดีเราก็จะไปแก้ที่การจัดระเบียบ
ค่ะ
แต่ตอนนี้หามันก็ยังไม่ได้เยอะถูกไหมแล้วมันก็จัดการกับหนี้ทั้งหมดเนี่ยเออแบบ
อืม ระเบียบไม่ได้ <coughs>
ยังไม่เป็นระเบียบด้วย
อืม
นะครับอืม
อืม
อันนี้เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อย
ก็ต้องลองดูว่าเราเราสามารถที่จะมีช่องทางไหนบ้าง ก็คืออาจจะดูในส่วนของธุรกิจตัวเองนะคะก็คือเพิ่ม
อืม
margin ของ รายได้ที่มันเพิ่มมากขึ้น
ครับ
<coughs> หรืออาจจะไปหารายได้ส่วนอื่นเพิ่มเติมเข้ามาไหม เช่นขายอาหารอยู่แล้วอาจจะทำเพิ่มอะไรขึ้นมาแพ็คหรืออะไรบางอย่างเพื่อให้มีมันรายได้เพิ่มเข้ามาอ่ะโฟกัสที่การที่หารายได้ให้เพิ่มให้ได้
อืม
ซึ่งเราอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ
อ่า
challenge ตัวเองแบบนี้ก็ได้
ใช่
เหมือนยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ที่พี่หนุ่มพูดใช่ไหมคะว่าโอเครายได้ที่ไม่แน่นอนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วลองมานั่งคิดซิว่าเราต้องขายต่อหน่วยให้ได้เท่าไหร่ที่มันจะขยับมากขึ้น หรือเราหาอะไรมาเพิ่มเติมเพื่อลองขยับเป็นรายได้ต่อวันเป็นวันละ สามพัน
อืม
อ่าลองดูแบบนี้ค่อยๆขยับตัวเองเพิ่มขึ้น
อ่า พี่ว่าตรงนี้มันเป็นโจทย์ที่มันจะคลี่คลายปัญหาตรงนี้ได้ได้ด้วยนะครับแต่ระหว่างนั้นก็ระวังเรื่องของเลือดไหล
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเช็คอย่างนี้ว่าฝากไปถึงคนค้าขายทุกๆคน เนี่ยตอนนี้เจอปัญหาเรื่องหนึ่งที่เห็นบ่อยๆคือเวลาเราคุยกับคนค้าขายอ่ะตามสตรีทฟู้ดตามริมทางต่างๆเนี่ยคำถามหนึ่งเวลาเราถามเขาเนี่ยเขาจะตอบไม่ได้
ค่ะ อืม
ต้นทุนเท่าไหร่
อืม
เนาะถ้าถามเขาว่าเขาขายได้วันละเท่าไหร่เขารู้อยู่แล้วเพราะว่าเงินมันโอนมาอยู่ในตะกร้าก็นับบวกได้
ค่ะ ว่าขายได้เท่าไรเข้ามาอืม ค่ะ
แต่พอถามต้นทุนเท่าไหร่เนี่ยไม่เคยได้นับเพราะว่าของบางอย่างก็ซื้อใช้วันต่อวันของบางอย่างก็ซื้อใช้ สองสาม วันจับจับจับจ่ายใหม่อีกทีนึงบางอันก็เดือนละครั้งก็เลยตีไม่ถูก
ค่ะ
แต่ก่อนจะไปตรงนั้นอันดับแรกจดให้หมดทุกอย่าง
ให้ละเอียดเลย
ให้ละเอียดอันไหนเป็นรายเดือนก็ลองหารสามสิบดูก็จะรู้ต้นทุนต่อวัน
ค่ะ
อันไหนรายสัปดาห์หารเจ็ดดูเอาง่ายๆทื่อๆแบบนี้ก่อนก็ได้
อืม
ทำไมต้องทำแบบนี้เพราะว่าเมื่อคุณไม่รู้ต้นทุน คุณก็ไม่รู้ว่ากำไรจริงๆเท่าไหร่ เมื่อไม่รู้ว่ากำไรจริงๆเท่าไหร่คุณจะไม่รู้กำลังตัวเองว่าคุณกินใช้ได้จริงๆเท่าไหร่
เท่าไร
ถูกไหม เหตุการณ์ที่มาเจอบ่อยคืออ่ะเงินมันก็อยู่ในตะกร้าขายของเสร็จเงินก็อยู่ในบัญชีจากนั้นอยากจะซื้ออะไรก็โอนจากบัญชีไปซื้อ
อาเจ้าหนี้ตามปุ๊บก็จ่ายอา
อ่าเงินในบัญชีมีอยู่ร้อยหนึ่งก็คิดว่าเป็นเงินทั้งร้อยหนึ่งของเราเป็นกำไรไม่ใช่แม้จะกำไรอยู่ห้าสิบงั้นคุณกินได้ไม่เกินห้าสิบ
ค่ะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นต้นทุนมันคือหัวใจมากๆของคนทำธุรกิจ
อา ย้ำตรงนี้ค่ะ
อ่าทำธุรกิจแล้วไม่รู้ต้นทุนเนี่ย
ค่ะ
มันจะเหนื่อยฟรี
อืม
มันจะเข้าเนื้อถูกไหมแล้วบางทีมันก็อาจจะลุกลามมาถึงวันที่เราสร้างภาระหนี้
ค่ะ
นะแล้วเราก็จะมาตั้งโจทย์ตัวเองว่าแล้วจะให้ทำยังไงล่ะถ้าไม่ขายต่อไปแล้วจะเอาเงินที่ไหน
อืม ค่ะ
ไปไปมามาการที่เราไม่ดูต้นทุนไม่เห็นกำไรไม่บริกินใช้ในขอบเขตของกำไรสุดท้ายทุกวันที่เปิดร้านคือวันที่จนลงเรื่อยๆจนลงเรื่อยๆจนลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนะอย่างเคสนี้ก็ต้องมานั่งทำระบบบัญชีแม้วันนี้โค้ชค้ามันเป็นหนี้พังไปหมดแล้วเนี่ยมันจะต้องมาทำแบบก็ต้องทำ
ค่ะ
ก็ต้องมาเริ่มว่าจริงๆร้านเราเนี่ยมันขายของแล้วได้กำไรเท่าไหร่ ส่วนหนี้ก็จัดการอย่างที่บอกหนี้นอกระบบหยิบยืมใครมาก่อนยืมสถาบันการเงินมาเคลียร์ปิด
อืม ค่ะ
ด้วยวงขนาดนี้ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าดอกเบี้ยมันแพงเกิน
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ต่อวันถูกไหมหนี้บางตัวเดี๋ยวมันก็ร่วงสามเดือนจบ
ค่ะ
ค่าเช่าบ้านไม่แน่ใจว่าต้องแพงขนาดนี้ไหมถ้าจะปรับลงได้ไหมหรือว่าใช้บ้านเป็นที่ขายของหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ถ้าใช้บ้านเป็นที่ขายของไม่ว่ากัน
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
แต่ถ้ามันไม่จำเป็น
อา ถ้ามันคนละที่กัน
อ่าอาจจะหาที่ที่มันถูกลงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจก็จะประหยัดได้
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็
อืม
ฝากปรับไว้หน่อยลองเอาไปปรับใช้ดู
ได้ค่ะ พี่ ทีนี้ถามต่อพี่หนุ่ม คือสมมุติว่าเราบอกว่า แต่ว่าหนูอาจจะกู้ในระบบได้เข้าเท่านี้ไง สมมุติโดยความหมาย
อืม
<clears throat> มันจะทำยังไง หรืออย่างเช่นสมมติตอนนี้มันเป็นสินเชื่ออย่างเงี้ย ต้องไปเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล แล้วจะคุ้มกว่าไหม เพื่อจะแบบปิด
อืม
หนี้นอกระบบหรือยังไง มีคำแนะนำยังไงบ้าง
คือจริงๆถ้าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะนะอย่างเช่นสินเชื่อส่วนบุคคลอย่างเช่น
แหล่งอ่ะเออ
สินเชื่อ ธนาคารนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับปัจจุบันก็ดอกเบี้ยประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอ่ะพี่ตีกลมๆ
อา
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีคือสองต่อเดือนแบบลดต้นลดดอก
ค่ะ
แต่เนี่ยสามต่อวัน
อ่า
ยังไงก็ยังดีกว่านะ
ก็ยังดีกว่า คือโดยสมมติโดยตามหลัก สมมติบางทีเราวางคุย เอ้ย นี่บัตรเครดิตมันสูง แต่ถ้าบางทีณตอนนี้ทางเลือกของเรา
อ่า
มันไม่ได้มีอ่ะ
ดีกว่าแล้ว
ดีกว่าแล้ว อ่ะเราก็ต้องเลือกแบบนั้น
คือถ้าอยู่ดีๆมาถามบอกว่าเอ้ยพี่หนุ่มเรามายืมดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีพี่หนุ่มว่าโอไหมเยอะไปสำหรับคนทำธุรกิจ
อ่า ไม่โออยู่แล้ว
ไม่โอแต่ละน้องกำลังเจอ
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน
ค่ะ
สามคูณสามสิบ
อืม
ถูกไหมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ต่อเดือนเนาะ
อืมอืม
เออแล้วเทียบกับ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนแบบลดต้นลดดอก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปียังไงมันก็ดีกว่า
แล้วอยู่ในระบบด้วยอืม
เออเพราะฉะนั้นบางทีมันตัดวงจรทำให้เลือดหยุดไหลไม่ได้ถูกไหมอย่างน้อยเอาผ้าก๊อซซับๆมันไว้หน่อย
โอเค ค่ะ ให้เลือดไหลน้อยลง ก็ยังดี
<laughs> ให้เลือดไหลช้าลงก็ยังดีอ่าเพราะฉะนั้นบางคำตอบซึ่งมันมันใช้ไม่ได้กับเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันหรือการสร้างธุรกิจพี่ผมกู้สินเชื่อส่วนบุคคลมาเปิดกิจการดีไหมมันไม่โอถ้าถามตรงไปตรงมาแบบนี้แต่สำหรับดอกเบี้ยเนี้ยมันโอ
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า เข้าใจแล้ว มันก็เลยเป็นเรื่องการเงินแบบส่วนบุคคลมากๆเลยนะคะ
ครับ
ก็ฉะนั้นก็คือเหมือนอย่างที่พี่หนุ่มบอกนะ ก็คือสมมุติว่าเรามีมีดเนี่ยปักอยู่ ต้องแบบว่าเอาเลือดให้ออกให้น้อยที่สุด
อย่าลืมดึงมีดออกด้วย
อย่าลืมเอามีดออกเลยค้างอยู่ตรงนี้อยู่ตลอด
<laughs>
นะคะ ก็คือลองดูว่าเราสามารถที่จะมีสินเชื่อก้อนใหญ่ที่จะไปปิดนอกระบบไปเลยได้ไหมอ่านะคะ
อ่า ครับผม
แล้วก็ในส่วนของผ่อนมอเตอร์ไซค์ iPad iPhone เนี่ย มันยังมีอยู่ประมาณ หกพันสองร้อย ที่เดี๋ยวมันจะสามงวดมันก็จะหมดแล้ว
อ่า อ่าสามงวดกัดฟันอีกนิดนึง
พอหลังเสร็จ อ่า กับไฟเนื่อน พอหลังจากสามงวดเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะได้เอาเงินก้อนนี้เนี่ยมาอาจจะบริหารจัดการหรือแบ่งบางส่วนที่ไปจัดการหนี้ได้อ่านะคะ
อ่า
แล้วก็ดูเรื่องค่าเช่าบ้านว่ามันต้องสูงขนาดนี้ไหม
อืม
ปรับล่าช้าบ้านเนี่ยมันต้องจ่ายแบบนี้ทุกเดือนไหม
เออ
ซึ่งถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ต้องจ่ายแบบนี้ทุกเดือน ก็นั่นหมายความว่าเราจะมีจาก หกพันสองร้อย ที่ผ่อนมอไซค์ iPad iPhone แล้วก็ยังมีตรงนี้อีก สองพันห้าร้อย ก็ตีว่า แปดพัน แล้วนะ
เออเนี่ยโดนปรับทุกเดือนเดือนละ สองพันห้าร้อย เนี่ยมันคือค่ากินเปล่ามากเลยนะเออค่าป่รับแบบกินเปล่ามากๆนะครับแล้วก็ถอยกลับไปดูธุรกิจมองเห็นต้นทุนแล้วก็หาทางที่ค่อยๆขยับก็ได้จากขายวันละ
มันคืออะไรใช อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ก็ทำให้มันเป็น สองพัน
อ่า แล้วค่อยๆขยับขึ้นไป
ขยับขึ้นไปนะครับลองหาไอเดียดูเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ
ค่ะ อืม แล้วก็ถ้าสมมติว่าพอเริ่มแบบว่าเขาเรียกไง บางทีชีวิตคนเรามันอาจจะแบบติดลบเนาะ พยายามค่อยๆให้มันกลายเป็นศูนย์ก่อนอ่า
อืมอืม
พอเป็นศูนย์เสร็จแล้วปุ๊บ พอเริ่มมีเงินเหลือเนี่ย ก็อย่าลืมเก็บสำรองฉุกเฉินให้กับตัวเองแล้วก็ธุรกิจด้วย
นะก็เป็นกำลังใจให้นะครับคนทำธุรกิจทุกคนก็เหนื่อยนะครับแล้วก็ด้วยสภาพเศรษฐกิจแบบนี้มันมันไม่เหมือนเดิมอะนะครับค่าแรงก็น้อยนะครับเรื่องค่าครองชีพสูงทุกคนก็พยายามจะจับจ่ายให้ประหยัดของตัวเองนะครับพ่อค้าแม่ค้าจะขึ้นราคาอะไรก็สะเทือนกันไปหมดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เราเองก็ต้องคอยติดตามคอยหาทางปรับนะสินค้าและบริการเราพอจะขยับราคาได้ไหมนะครับหาโอกาสช่องทางอะไรได้หรือเปล่าก็เป็นกำลังใจฮะไม่ง่ายนะครับแต่ผ่านได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
นะครับ
ไม่ง่าย แล้วก็ไม่ยาก
อืม
อืม ทำได้แน่นอน
อ่า
<laughs> ชีวิตต้องสู้
ครับ
<laughs> โอเค
โอ้นี่กูไปเยอะจริงๆครับ
นะคะ อ่า ก็เป็นกำลังใจให้กับเคสนี้นะคะ ก็สามารถติดตามพวกเราได้นะคะ ที่รายการ The Money Coach Podcast นะคะได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ครับผม ช่องทางที่ถ้าเกิดว่าอยากจะเห็นหน้าค่าตากันนะฮะก็มาที่
ค่ะ
YouTube นะฮะนะครับแล้วก็เขียนคอมเมนต์นะครับบอกเล่าเรื่องราวว่าชอบนะชอบตอนไหนนะครับแล้วอยากจะมีคำถามแล้วก็พิมพ์มาได้เลย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะไปสอดส่อง
อ่า
นะถ้าคำถามใต้คอมเมนต์มันโอ้
ยังไง ต้องเป็นยังไงถ้าเข้าเข้าตากรรมการต้องเป็นยังไงคะ
มันมีทั้งสองอย่างที่เราจะหยิบมา ถ้าเข้าตากรรมการแบบแรกคือว้าวมาก
คือ
โอ้เป็นเรื่องราวของคนที่โอ้เก็บหอมรอมริบ
โอ้โห แบบว่าแบบพลิกชีวิตเก็บเงินได้เก่งมากอ่า
อ่าเฮ้ยว้าวว้าวว้าว
ทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จ
เออ
อ่าสู้ชีวิตมา
อีกอันอีกแบบหนึ่งก็คือวูบ
วูบเลย
<laughs> อ่าแล้วโอ้โห
ถ้าไม่หยิบเคสนี้มานะเออ
ทำไมเหนื่อยอย่างนี้วะเนี่ยเออทำไมเหนื่อยขนาดนี้เราก็อยากจะหยิบมาเพื่อให้คำแนะนำเพื่อช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะเรียกว่าผ่านพ้นวิกฤตได้เพราะฉะนั้นติดตามใน YouTube นี่เห็นหน้าค่าตาและคอมเมนต์ต่างๆได้หมดเลยนะครับส่วนถ้าบอกว่าโค้ชครับไม่อยากเห็นหน้าโค้ชครับนะครับอยากฟังเสียงอย่างเดียวนะก็
ค่ะ
Apple Podcast
อ่า
Spotify Google Podcast แล้วก็
ค่ะ
SoundCloud
อ่านะคะ
นะฮะเรียกว่ามีทุกช่องทาง
ได้ค่ะ ก็กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ ทุกๆวันจันทร์นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮิฮิ